ว้าว ว้าว เย้ ทุกคนสวัสดีครับ โอ้ นี่คือเจ้าลูกไก่น้อย เฮ้ย โอ้ my god จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เย้ จุ๊บ ตกลงไปแล้ว ว้าว จระเข้ crocodile วู้ โอ้ เย้ เฮ้ เย้ โอ้ โย ว้าว ไดโนเสารัส เจ้าทีเร็กซ์ ฮู้ ทีเร็กซ์ เย้ ว้าว ตัวต่อไป โอ้ ฮ่า ยอฮอ Buffalo Buffalo ฮ่าฮ่า Buffalo ว้าว a dog. Yahoo! Hey, a dog. โอ้ ม้าโพนี่ มันมีไฟด้วยทุกคน เยี่ยมไปเลย โย่ โย่ เย่ เย่ Cow Cow มอ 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 Cow ออ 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 โอ้ เดินไวมากเลยทุกคน โอเค